โอเค ถึงไหนละ เอาใหม่แล้วกัน ก็เริ่มจาก ก่อนหน้านี้ก็ไปเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ประมาณ3ปี ก็เหลือแค่ปีที่4เป็นวิชาพวกวิศวกรรมซอฟต์แวร์หรือว่า วิชาพวกคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ ก็เรียนไปเรียนมา ก็มาเจอว่าอีกที่หนึ่งก็เปิด วิศวกรรมศาสตร์ เรียนออนไลน์ ก็เรียนไปได้2เทอมแล้วแหละ ก็รู้สึกว่าเวลาที่เขา เซตไว้ในแผนเนี่ย กับเวลาที่เรามีในชีวิตจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย ซึ่งตอนที่คิดไว้ตอนนั้นก็แบบ คิดไปเองแบบว่าเฮ้ยมัน ทำให้เรามีเวลาโน่นนี่นั่น แต่จริงๆชีวิตเราจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยมีเวลา แต่ไอ้ในความคิดของเรามันแบบ บอกตัวเองว่าเฮ้ย เดี๋ยวมีเวลาทบทวน แต่พอเรียนไปเรียนมาจริงๆแล้วเอ้า เวลาเรามันเหลือน้อยอะมัน ไม่มีเวลาที่จะทบทวนตรงนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นแบบ เป็นความมโนของตัวเองแท้ๆเลย ทีนี้พอเวลาของเรามันไม่ค่อยมีแล้วเอาเวลาเนี้ยไปแมทชิ่งกับเวลาในแผนการศึกษานั้นนะ มันก็ไม่เพียงพอ นะ ทีนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วการเรียนจริงๆ ถ้าจะเรียนในหลักสูตรในระบบจริงๆมันต้องมีเวลาเพียงพอที่จะ เต็มที่กับมัน จริงๆ ไอ้เรื่องราวเหล่านี้ก็รู้ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วว่าเอ๊ะทำไมคน มาทำงานแล้วเวลาเขาเรียนเขาก็ลาออกมาเรียน แบบเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เลยเข้าใจว่า เวลานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเวลาไม่พอเราก็ไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับการศึกษา ตรงนี้ ซึ่งแบบ นั่นแหละ ก็เลยทำให้กลับมาคิดทบทวนว่าจริงๆแล้ว เราอยากเรียนก็จริงแต่เราจะ เลือกเรียนในแบบไหน ให้มันตรง กับชีวิตจริงของเรา ก็เลยมาพบว่าเอ๊ะ จริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการใบปริญญานี่นะเพราะว่าเราก็เรียนจบมาแล้วก็ทำงานประจำอยู่แล้ว แต่จริงๆเราก็แค่อยาก ได้ความรู้เพิ่มเติมแค่นั้น นั่นก็เลย มานั่งทบทวนตัวเองก็พบว่า จริงๆแล้วเราควรจะเลือกเรียนที่ไม่ต้องอยู่ในระบบก็ได้ มาเรียนรู้ด้วยตนเอง ข้างนอก ก็ได้เรียนรู้ใน อินเทอร์เน็ตใน YouTube ในระบบออนไลน์ต่างๆก็ได้ หรือในระบบ Skill Lane ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีเนื้อหาวิชาที่ เราพร้อมเมื่อไหร่เราก็เรียนได้ตลอด ไม่จำเป็นต้อง ไปอยู่ในระบบแล้วก็แบบ fix แบบ เป๊ะๆๆๆตามเวลาที่เขาได้กำหนดไว้นะ ซึ่งอันนั้นก็จะเหมาะกับคนที่มีเวลาจริงๆแต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาแบบ คนวัยทำงานอย่างเงี้ย และ ต้องการเพิ่มความรู้เฉยๆซึ่งแบบยังไม่ต้องการวุฒิอะไรเงี้ย ก็สามารถไปเรียนแบบนั้นได้ ซึ่งผมเองก็ กำลังที่จะ กลับมาสู่ จุดนั้นจุดเดิมของตัวเอง ซึ่งเป้าหมายหลักจริงๆแล้วการที่ไปเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมอีก3ปี ก็เพื่ออยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองแล้วก็ เสริมทักษะความรู้ด้าน programming แต่ทีนี้มันหลุดจากวงโคจรนั้นไป2เทอม คร่าวๆก็ประมาณปีหนึ่งหลุดจากแผนตัวเอง เพราะว่า ความคิดของเราเนี่ยมันพาไป แล้วก็ control ไม่ดีเองนะครับจุดนั้น กลับมาสู่จุดนี้ทีนี้พอเราทบทวนตัวเองเสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็คงจะต้อง ลงมือปฏิบัติ ฝึกเขียน programming ในภาคปฏิบัติฝึก สร้างธุรกิจขึ้นมาให้เป็นของตัวเองจริงๆ อันนี้คือแผนจริงๆที่ตัวเองอยากจะ ทำมันจริงๆแต่ตอนที่ ออกไปเรียนปริญญาโทเพิ่มเนี่ย2เทอมเนี่ยมันทำให้เราแบบอ๋อจริงๆจริงๆแล้วมันหลุดแผนนี่เอง เรากำลังเข้าไปสู่ในระบบนั้นแล้วมันก็วิ่งตามระบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเวลาของเราเวลาของเรามันไม่แมทช์กับระบบนั้น จริงๆเวลาของเรามันควรที่จะเหมาะกับการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ มีเวลาเมื่อไหร่ก็เรียนเมื่อนั้น แบบ ไม่ต้องแบบมีอะไรอะ การวัดผลหรืออะไรต่างๆซึ่งมัน ก็ทำให้เราหลุดโฟกัสหลุดเป้าหมายของเราไปเยอะ ดังนั้นวันนี้ก็จะกลับมาที่จุดเดิมของตัวเองอีกครั้ง บนเส้นทางที่ตัวเองได้ตั้งเป้าหมายไว้ นะครับ และต่อจากนี้ไปก็ คาดว่าจะ ไม่หลุดแผนอีกแล้วนะครับก็จะโฟกัสเรื่องของตัวเองเขียน programming สร้างธุรกิจให้กับตนเอง นะครับพยายามจะหา โทษที พยายามจะหาความรู้เพิ่มเติมหลายๆอย่างเพื่อจะมาเสริมสร้างธุรกิจของเรา นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการลงมือทำอย่างจริงจัง นะครับ ค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ PDCA ไปเรื่อยๆจะไม่เน้นเรียนอย่างเดียวต่อไปแล้ว เพื่อไม่ให้หลุดโฟกัสของตัวเอง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เกริ่นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาแชร์เรื่องราวอื่นๆให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ